สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงข่าวปักหมุดนะคะ เจอกับเราสองคนค่ะ ดิฉันกาญจนานิตเมธาและคุณณภาสอนประสิทธิ์นะคะ สองทุ่มครึ่งแบบนี้มาพบกับพวกเราได้ทาง FM 105 นะคะ ก็จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันแบบนี้ทุกๆวันเลยค่ะ
ค่ะ ถ้าว่าฟังไม่ทันนะคะ กลับไปดูที่เพจ Facebook ของเราได้เพจปักหมุดนะคะ กับเพจคนอ้วนอารมณ์เสีย สามารถฟังไล่ฟังแล้วก็ได้ดูหน้าตาของเราได้ด้วยค่ะ
ค่ะ
เป็นเรื่องปกตินะ เปิดมาก็ต้องทบทวนตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิด
ค่ะ
-19 โควิด -19 โควิด -19 เป็นอะไรวันนี้
โควิด -19 ไปเลย
วันนี้นะคะ ผู้ติดเชื้อลดลง ก็ลดลงเรื่อยๆนะ หลักนิดๆหน่อยๆ 13,821 คนค่ะ ที่ติดเชื้อนะคะ แล้วก็ผู้หายกลับบ้านเนี่ยเพิ่มขึ้น 16,737 คน แต่ว่าวันนี้ผู้เสียชีวิตสูงขึ้นใช่ไหมคะน้องแป๊ะ
ค่ะ ค่ะ 200 กว่าคนเนี่ย โอ้ตอนแรกก็นึกว่าแบบจะลดลงตามกันไปนะ หมายถึงว่า จะลดลงตามในส่วนของ ตัวเลขผู้ติดเชื้อใช่ไหมคะ
ค่ะ
นะ ที่จริงแล้วไม่ใช่เลยนะ กลายเป็นว่า ตัวเลขผู้เสียชีวิตยังสูงอยู่นะคะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยก็ยังคงมีจำนวนคนที่ป่วยแล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยก็ไม่น้อยเนาะใช่ไหมประมาณ
ใช่ค่ะ
40,000 กว่าคนถ้าเรารายงานตัวเลขไป
ใช่ค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะ เพราะนั้นเนี่ยในส่วนของตัวเลขผู้ติดเชื้อ 13,821 รายเนี่ยก็ยังไม่รวมคนที่บอกว่า ตรวจผ่าน ATK
อ๋อใช่
แล้วก็เข้าข่ายติดเชื้ออีก 1,000 กว่ารายนะคะมีไปตรวจเชิงรุกอีก 1,303 รายด้วยกันนะคะแต่ทีนี้ตัวเลขของคนที่รับวัคซีนเนี่ยวันนี้นะคะพี่เอื้องก็มีข่าวว่าอ๋อเนี่ยเห็นไหมคนไทยที่รับวัคซีนไปแล้วเนี่ยเฉพาะเข็มแรกก่อนนะ
ค่ะ
25 ล้านคน ก็เยอะอยู่นะ
เป้าหมาย70เจ้าเป้าหมาย 50% ของ 70 ล้าน ก็ประมาณ 50 ล้านคนนะคะ ที่ต้องได้2เข็มนะ ไม่ใช่เข็มเดียว
อ๋อ
2 เข็มคือ 50 ล้านคน เพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่
ทำเป็นเล่นไปอันนี้ก็แบบแปลว่าใกล้ถึงเป้าหมายแล้วไปได้ครึ่งทางแล้วนะคะเพราะว่าคนจำนวนเนี้ย50
ใช่
กว่าเปอร์เซ็นต์ของ ประชากรเนี่ยใช่ไหมคะ 50.5% เนี่ยเข็ม1เนี่ยก็อาจผ่านพ้นไปแล้วทีนี้ก็รอลุ้นเข็ม2แต่ว่าก่อนหน้านี้เท่าที่เคยคุยเนี่ยเขาก็บอกว่ามันจะต้องทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยบอกว่ามันจะต้อง
ค่ะ
วันวันหนึ่งเนี่ยจะต้องปรับตัวเลขให้มันสูงขึ้นไปประมาณสักเกือบเกือบล้านอ่ะหลัง
หมาย ถึงตัวฉีดใช่ไหม
ระยะหลังๆใช่ใช่ระยะหลังๆเนี่ยนะคะต้องฉีดให้ได้เกือบเกือบล้านคน ต่อวัน
ต่อ 1วันเพื่อถึงจะได้เป้าหมายที่ท่านนายกตั้งไว้
ประมาณ
50 ล้านคน
ใช่
สำหรับสิ้นปีใช่ไหมคะก็น่าจะเป็นไปได้น้องแป๊ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกระแสวัคซีน
ใช่ ค่ะ
ทะลักทลายเข้ามาในประเทศไทยอย่างแอสตราเซเนกาเนี่ย ก็จะส่งมอบอีกนะคะ แล้วก็เดือนหน้าเราจะได้ไฟเซอร์โมเดอร์นาโอ้โห
ค่ะ
มากันเต็มอ้อมแขนก็ไม่เป็นไรคือเป้าหมายที่กำหนดเอาไว้
อืม ค่ะ
ที่50ล้านคนนะจะได้แล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรียังบอกกระทรวงสาธารณสุขด้วยกับศบคด้วยว่าเฮ้ยเราต้องเริ่มกระบวนการเปิดประเทศนะ
อืม ค่ะ ค่ะ อ
ตุลาคืม 120วันใช่ไหมคะเราต้องเปิดประเทศเพราะฉะนั้นการประชุมศบคชุดใหญ่ในวันศุกร์เนี่ย
ม ค่ะ ค่ะ
เขาจะมีการ
อืม
ยกเลิกหลายมาตรการ คุมเข้มที่ว่ากันไปก็จะยกเลิกอย่างเช่นพรกฉุกเฉินเนี่ยก็จะไม่ใช้ละ
อืม เคอร์ฟิวใช่ไหมคะอืม
หันไปใช้พรบของกระทรวงสาธารณสุขแทนนะคะ
อืม
ก็เป็นเรื่องของการค่อยๆผ่อนคลายไปเพื่อเตรียมพร้อมในการเปิดประเทศแต่ทีนี้สำหรับเรื่องของการฉีดวัคซีนคนที่ได้รับวัคซีนอย่างที่น้องแป๊ะเล่าให้ฟังเนี่ย 25% เนี่ยส่วนมากจะเป็นผู้สูงอายุเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
60 ขึ้นไปมี7โรคร้ายผู้ตั้งครรภ์แล้วก็ประชากรที่สามารถเข้าไปจองในระบบได้เร็วรวดเร็วแต่ต่างจังหวัดเนี่ยยังไม่ได้
ค่ะ อืม
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังถูกละเลย
ค่ะ
คือพวกเด็กๆเนี่ยค่ะ
เด็กเล็กใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นคุณหมอธีรวัฒน์ซึ่งเรานำ
อืม
Facebook ของท่านมาเล่าสู่กันฟังเรื่อยๆนะคุณหมอธีรวัฒน์เหมจุฑาผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท่านก็โพสต์อีกแล้วนะคะวันนี้คือท่านชอบโพสต์เพื่อเป็นความรู้ของประชาชนให้เข้าไปอ่าน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
บอกว่าเป็นระยะเวลาที่เหมาะสมแล้วที่เด็กเล็กถึงโตและวัยรุ่นควรจะได้วัคซีนน้องแปะ
อืมแต่มันต้องดูอะสิ ว่าตอนนี้มีวัคซีนยี่ห้อไหนบ้าง
<laughs>
ที่เด็กเล็กเนี่ยนะคะก็ตั้งแต่กี่ขวบอะขวบหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ขวบหนึ่ง
อา
ไปจนถึง16ปีค่ะคือมันยังไม่มีวัคซีนที่ผลิตสำหรับเด็กกลุ่มนี้ใช่ไหมทั้งโลกเนี่ยยังไม่มีการผลิตวัคซีนสำหรับเด็กกลุ่มนี้แต่ว่าคุณหมอบอกว่าอัตราการติดเชื้อมันเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเด็กพวกนี้ควรจะต้องได้รับการปกป้องคุ้มครองจาก
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ระบบสาธารณสุขของประเทศเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เลยชี้แจงว่าควรจะต้องมีการฉีดวัคซีนสำหรับเด็กๆตอนนี้เนี่ยมันมีประเทศจีนใช่ไหมคะน้องแปะ
อืม จีนที่เขาใช้ซิโนแวคซิโนฟาร์มใช่ไหมคะสำหรับฉีดให้กับเด็กๆกลุ่มนี้เนี่ยนะคะก็คือเหมือนกับว่าเขาเองเนี่ยผ่านการรับรองน่าจะเป็นอย.จีนหรือเปล่าเพราะว่าทางองค์การอนามัยโลกหรือว่า
ใช่ ใช่ อืม ใช่ค่ะ
WHO เนี่ยเขายังไม่ได้พูดยังไม่ได้อนุญาตอย่างเป็นทางการนะคะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งอ๋อแต่ไฟเซอร์นั่นก็คืออายุ18ปีขึ้นไปใช่ไหมคะ
อืม ใช่ ใช่
เออ12ถึง18
แต่ใน Facebook ของคุณหมอบอกว่าถ้าจะฉีดให้เด็กๆค่ะมีข้อยกเว้นคือถ้าจะฉีดให้เด็กๆขอแนะนำให้เป็นการฉีดวัคซีนเชื้อตาย
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
เพราะว่ามันผ่านการ
ค่ะ
พัฒนาการมาเรื่อยๆแล้วเด็กพวกนี้ได้รับวัคซีนเชื้อตายมาตลอดเวลา
อืม
จำได้ไหมคะว่าก่อนหน้าเราเคยพูดว่าคุณหมอบอกว่าเด็กเล็กๆเนี่ยเขามีภูมิคุ้มกันดีอยู่แล้ว
ค่ะ อาเขาคุ้นเคยกับเหล่าวัคซีนดีอยู่แล้ว
ถูก ถูกเพราะฉะนั้นเขาก็จะสามารถ
ค่ะ
ภาษาอังกฤษเรียกว่า absorb ก็คือดูดซึมวัคซีนแบบเหล่านี้ได้อยู่แล้วแล้ว
อา
ภูมิคุ้มกันของเขามันสูงกว่าของเราเพราะเขาไม่เคยเจออะไรที่มาแบบตุ้มตำตุ้มตำเหมือนกับพวกเรานี่ค่ะอันคุณหมอก็เลยแนะนำว่าใช้เชื้อตายมันจะเป็นการปลอดภัยเพราะว่ามีการพิสูจน์ซ้ำแล้วซ้ำเล่ามากว่า60ปีว่าวัคซีนเชื้อตายเนี่ยเหมาะสำหรับบุคคลทุกเพศทุกวัยแต่มันไม่เหมาะกับกรณีของวัคซีนโควิด
ค่ะ ค่ะ อืม
-19 เท่านั้นเอง
อ๋อ เข้าใจแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณหมอนิธิเองเนี่ยก็เริ่มโพสต์แล้วนะ
อืม
บอกว่าราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์กำลังเหมือนดูอยู่ว่าเด็กกลุ่มนี้กลุ่มเด็กเล็กเนี่ยจะได้รับการฉีดวัคซีนเมื่อไหร่ยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เขาก็เป็น
ค่ะ อืมอืม
เขาเรียกว่าอะไรเป็นแกนหลักในการนำเข้าวัคซีนซิโนฟาร์มนะคะ
ใช่ อา ซึ่งเป็นเชื้อตายเหมือนกันใช่ไหมคะอืมแล้วก็ซิโนฟาร์มเองจริงๆแล้วถือว่าไม่ใช่เป็นการด้อยค่าของวัคซีนนะคะเพราะว่ามันคือมันเหมาะสมกับกรณีของจีนเพราะว่าจีนเขากรณีของการควบคุมระบบการควบคุมประชากรของเขามันดี
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
มันมีประสิทธิภาพไม่ว่าเขาจะฉีดวัคซีนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเขาควบคุมดีมันก็ไม่มีการ error คือไม่มีการไปแพร่ระบาดมากขนาดนั้นนอกเหนือจากระยะหลังเขาจะเจอเดลต้าเข้าไปเนื่องจากมีการนำเข้ามาเพราะฉะนั้นกรณีของซิโนฟาร์มซิโนแวคเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ยังยืนยันนะน้องแป๊ะนะว่าเป็นวัคซีนที่มีคุณค่าเพียงแต่มันเหมาะสมกับช่วงระยะเวลาอย่างไรเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ เขาก็บอกนะเขาพยายามชี้แจงหลายรอบว่าไม่อยากให้ไปด้อยค่าวัคซีนของเขานะคะเพราะว่าประชากรจีนเนี่ยโหบ้านเขาคนตั้งกี่แบบเป็นพันล้าน
ใช่ ใช่ เป็นพันๆล้านใช่
นะเขาก็ยังฉีดกันอะไรทำนองเนี้ยนะคะอ่ะทีนี้มาดูอีกสักเรื่องหนึ่งสำหรับเรื่องของการจองวัคซีนเนี่ยต้องบอกเลยว่าตอนนี้แทบจะตามแบบตะครุบข่าวแทบไม่ทันเนื่องจากว่า
<laughs>
เริ่มเปิดให้จองวัคซีนเนี่ยเยอะมากนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็มีสถานเสาวภานะคะก็จะเปิดลงทะเบียนฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มนะ
อืม
13 กันยายนนี้นะคะยืนยันว่าให้ฟรีนะ
ค่ะ
เป็นสถานเสาวภาสภากาชาดไทยนะคะเขาก็ประกาศลง Facebook เชิญชวนประชาชนให้ลงทะเบียนฉีดวัคซีนทางเลือกซิโนฟาร์มค่ะแต่ย้ำว่านะจะต้องเป็นคนที่ไม่เคยรับวัคซีนใดๆมาก่อนนะคะก็จะเปิดลงทะเบียนวันที่
อื ม
13 กันยายนนะคะก็สามารถลงทะเบียนผ่าน QR code ก็ได้แล้วก็ไปฉีดในวันที่ 18 20 ถึง 25 นะคะที่สถานเสาวภาสภากาชาดไทยที่ถนนพระราม 4 นะคะก็บอกว่าเนี่ยสำหรับคนที่อายุ 18 ปีขึ้นไปหญิงตั้งครรภ์ 12 สัปดาห์ขึ้นไปนะคะแล้วก็ย้ำว่าจะต้องเป็นคนที่ไม่เคยรับวัคซีนโควิดมาก่อนเลยนะคะแล้วก็เขาก็จะมีแบบเหมือนแบบฟอร์มให้กรอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะใครสนใจเนี่ยก็โทรไปเลย
อืม
065 025 3686 นะคะ 065 025 3686 ย้ำว่าไม่เสียสตางค์นะคะ
อา
แล้วก่อนหน้านี้เห็นมีโรงพยาบาลราชวิถีก็เปิดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีเปิดให้ฉีดวัคซีนรู้สึกว่าจะเป็นไฟเซอร์นะ
อืม
จริงๆมีหลายเจ้ามากที่ตอนนี้เขาเปิดให้เหมือนกับว่าไปจองวัคซีนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะควรจะไปมันก็เป็นเปิดโอกาสสำหรับกลุ่มอื่นๆอายุอื่นๆเนี่ยที่สามารถเข้าไปรับวัคซีน
ค่ะ ค่ะ
กันได้นะคะไม่ต้องเป็นกังวลก็ ช่วงของการเริ่มระดมการฉีดวัคซีนนะคะ
ใช
ส่วนกร่ณีของการฉีดวัคซีนแล้วมันมีข้อมูลมันต้องส่งข้อมูลเข้าไปที่สธ.นะน้องแปนเนาะเพราะทุกอย่างมันต้องประมวลผลกันไป
ค่ะ อืม
สรุปจบเป็นที่หมอพร้อมข้อมูลของเรื่องของการฉีดวัคซีนแล้วก็จะมี บัตรประชาชนนะ
อืม
เรื่องของตัวเลขประจำนวนบัตรประชาชนชื่ออายุเพศอะไรเงี้ยแล้วก็
ค่ะ
การที่เราเป็นโรคติดต่อหรือเป็นโรคประจำตัวอะไร ก็ต้องถูกข้อมูลอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขล่าสุดค่ะน้องแป
อืม ค่ะ
มันมีข่าวไม่ใช่ข่าวลือนะข่าวจริง
อืม
มันมีการแฮ็กข้อมูลก็คือเข้าไปล้วงขโมยข้อมูลเนี่ยในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
ค่ะ
แล้วเอาไปขาย
อืม
16 ล้านคน
โอ้โฮเยอะมากเลยนะรวมูเราด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ถ ก นี่แหละที่เป็นกังวลถึงแม้จะเป็นข้อมูลดัดๆก็ตามนะ
เออ อืม
แต่มันเป็นข้อมูลความส่วนตัวของเราไม่ควรจะต้องเอาไปเพราะเราไม่รู้ว่าคนที่ขโมยข้อมูลของเราไปเนี่ยเอาไปใช้ขายเพื่อประโยชน์ของคนอื่นหรืออะไรหรือไปทำอย่างอื่นต่อเรานี่นะ
ค่ะ อืม
ท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านบอกท่านรู้แหละ
ค่ะ อืม
ว่าเป็นยังไงแล้วก็พบว่าต้นตอมันอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์แต่วันนี้ค่ะ
ค่ะ
มันมีข่าวล่าสุดให้ฟังนะคะคือ
อืม
ท่านผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเห็นไหมเรื่องของเทคโนโลยีก็ต้องเอาตำรวจแบบนี้นะเข้ามา
ค่ะ อืม
ดำเนินการกันเขาบอกว่าเบื้องต้นได้ตรวจสอบข้อมูลในเว็บไซต์ดังกล่าวแล้วคือเว็บไซต์ที่ถูกแฮ็กไปนะคะพบเป็นข้อมูลของแพทย์ในจังหวัดเพชรบูรณ์
ค่ะ อืม
มีข้อมูลรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับชื่อนามสกุลเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนบัตรข้าราชการ
อืม
โรงพยาบาลที่ประจำอยู่ข้อมูลส่วนตัวต่างๆยังไม่พบนะแล้วก็ข้อมูลตรงส่วนตัวต่างๆด้วยแต่ยังไม่พบข้อมูลของผู้ป่วยโควิด
ค่ะ
-19 ตามที่กล่าวอ้างในเว็บไซต์ที่บอกว่าเขาแฮกได้นะคะ
อ๋อ
แต่มีความเป็นไปได้ค่ะน่าสนใจคือความเป็นไปได้ว่า
ค่ะ อืม
คนร้ายอาจจะได้ข้อมูลมากกว่านี้แล้วเพียงแบบว่าฉันเอามาขายสะพัดกันเนี่ยว่า
ค่ะ
ฉันมีข้อมูลบางส่วนนะ
อืม
เมื่อถามว่าเป็นการกระทำเพื่อหวังขายข้อมูลดังกล่าวให้กับมิจฉาชีพหรือผู้ที่สนใจมาซื้อไป ในการกระทำความผิดหรือว่าเรียกค่าไถ่หรือเปล่าเนี่ยก็บอกว่าขณะนี้พบว่าเว็บไซต์ดังกล่าวยังไม่เปิดเผยวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนต้องรอข้อมูลอีกสักระยะหนึ่งแต่เชื่อว่านะคะ
อืม อืม
น่าจะเป็นข้อมูลจริงโดยคนร้ายใช้วิธีเจาะเข้าระบบจากการส่งลิงก์เชิญชวนในรูปแบบต่างๆอาจจะไม่น่าเพราะฉะนั้นถ้ามีใครแปลกหน้าแปลกปลอมนะส่งลิงก์เข้ามาให้เราเข้าไปกรอกข้อมูลเนี่ยอย่าเลยนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องที่
อืม ค่ะ อืม
ไม่ควรกระทำอย่างเช่นที่เรื่องนี้ได้รับบ่อยๆเลยน้องแป๊ะคุณได้
ค่ะ
1,000 บาท
เอออย่าไปกดเนี่ยถ้าใครส่งอะไรมาแบบเนี้ยอย่าไปกดเด็ดขาดนะคะเพราะว่าเนี่ยอย่างกระทรวงสาธารณสุขเองก็ยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้ต้องไปปรับเรื่องมาตรการความปลอดภัยทางไซเบอร์นะทางคุณอนุทินบอกไม่คิดว่าจะมีคนทำได้ถึงขนาดนี้
<laughs> อืม ถูก ถูก อือ
แล้วก็เชื่อว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยจะมีการจัดข้อมูลชั้นความลับของคนไข้เอาไว้อยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวก็จะต้องไปแก้ไขให้มัน เหมือนกับมีความรัดกุมมากขึ้นนะคะทีนี้หลายท่านเนี่ยซึ่งอยู่ในต่างจังหวัดบอกว่าแล้วยังไงอะเอาข้อมูลเราไปแล้วยังไงก็เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะบางท่านเนี่ยก็จะถูกโทรศัพท์
อืม ถูก
ไปหลอกลวงไปค้าขายขายนู่นขายนี่ให้กดนู่นกดนี่เข้าไปในบางครั้งเรารีบๆหรือว่าเราไม่ได้อ่านมันให้ละเอียดซะก่อนแล้วเราไปกดมันเนี่ยปุ๊บเนี่ยเราแบบตกเป็นเหยื่อเลย
ถูกค่ะ ถูกถูก
นะคะ อย่างนี้ต้องระมัดระวังเพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยเท่าที่จำได้เนี่ยเหมือนกับค่ายมือถือเขาก็จะให้เราโทรไปใช่ไหมคะแล้วก็ขอให้บล็อก
ใช่ค่ะ
แต่เราต้องโทรศัพท์ไปไงว่า
อืม
ขอให้เขาบล็อกพวก junk mail
ใช่
พวกอีเมลหรือว่าพวกข้อความที่มันแบบส่งมาจากคนที่ไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ค่ะอืม
แล้วหลังจากนั้นนะก่อนหน้านี้ทางคนที่ใช้มือถือ Apple เนี่ยโดนเยอะ
ใช่ใช่
แล้วเหมือนมันสกัดไม่ได้ต้องไปบล็อกเอาเองในเครื่องนะคะ
ใช่แล้วต้องไป report เขาว่าเป็น
อื
junk แล้วกด report ไปเรื่อยๆแต่ถึงกดไปพี่ยังเคยกดไปประมาณ
ม มันก็มาอยู่ดีอ่ะ
ใช่ 5 4 6 สักครั้งมันก็ยังมาแสดงว่าระบบมันยังไม่สามารถป้องกันได้มัน
<chuckles> ค่ะ
เราเองนะคะเป็นผู้ใช้โทรศัพท์มือถือต้องระมัดระวังด้วยตัวเองมากกว่าเนาะ
เนาะก็เป็นเรื่องของพิษภัยซึ่งมันเป็นโรคภัยสมัยใหม่เนาะเป็น
<chuckles>
พิษภัยใกล้ตัวมากๆนะคะเพราะตอนนี้ทุกคนก็มีโทรศัพท์มือถือ
ใช่ค่ะ
อยู่ใกล้ๆตัวเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็นำมาฝากกันเพราะว่าอยากจะให้ระมัดระวัง
อืม
ในการที่เราจะหยิบเราจะใช้อะไรเนี่ยระวังนิดนึงนะคะแล้วก็สังเกตจริงๆข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันหมดเลยเห็นไหม
ถูกอืม ใช่ค่ะ
แค่ว่าเอ๊ะคนมาขโมยมาแฮ็กข้อมูลผู้ป่วยของกระทรวงสาธารณสุขแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเราเห็นไหม
อืม
เกี่ยวหมดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะเตือนคุณผู้ฟังว่าให้ระมัดระวังให้ดีนะคะ
อืม ค่ะ
อย่าไปดูอะไรที่มันแบบแปลกๆอุ้ยเห็นแปลกกดปุ๊บเลยนะไม่ได้นะคะ
อืมใช่ค่ะ
เอาละค่ะช่วงนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะเราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ